อ่ะ สวัสดี พี่น้องคนไทยนะครับที่อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ที่ไทยด้วย พอดีว่าวันนี้วันนี้ผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านก็เลยมานั่งดูข่าวอ่านข่าวดู ก็เป็นข่าวที่ เรียกได้ว่า ให้คนผู้คนก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเพราะว่า ล่าสุดในนี้ของไทยรัฐนะผมอ่านข่าวของไทยรัฐ เขาก็บอกว่า หลังจากที่สำนักงานคดีพิเศษหนึ่งอัยการสูงสุด นะครับเขาก็ ไม่ฟ้อง นักแสดง ชายและหญิงทั้งสองคนนะครับก็คือบอสแซมแล้วก็บอสมินนะครับในคดี The Icon Group เพราะว่าหลักฐาน พยานหลักฐาน มันไม่ชัดเจน พอที่จะได้รับรับฟังได้ว่าร่วมกันกระทำความผิดหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัดเจนพูดง่ายๆคืออัยการไม่ฟ้อง ตามนั้น ทีนี้บอสแซมแต่ว่าบอสมินก็ออกมาแล้วนะอันนี้บินมินเขาออกมาก่อนส่วนบอสแซมแบบผมขออนุญาตเรียกพี่แซมแล้วกันเพราะว่าผมเป็นแฟนละครเขาตั้งแต่สมัยเด็กละ นะครับเล่นหลายเรื่องผมชอบเขาเป็นการส่วนตัวเพราะว่าผมชอบลักษณะที่เขาเป็นนักแสดงส่วนเรื่อง ไอ้ตรงนี้ผมไม่รับรู้ด้วยก็ล่าสุดก็ออกมาแล้วเมื่อประมาณเวลาประมาณสองทุ่มที่ไทย นะครับก็ปล่อยตัวออกมาแล้วก็ออกจากเรือนจำมาโดยการที่เขาเดินออกมาก็ใส่เสื้อ ลายสีดำเทาแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกแก๊ปปิดหน้าปิดตาแล้วออกมาก็อุ้มพระมาด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเอาพระมาให้เขาแล้วก็ภรรยาหรือว่าลูกๆเขาก็มาคอย มาคอยรอรับอยู่นะครับแล้วก็ เดิน พูดคุยกันในครอบครัวแล้วก็เดินออกไปนะครับก็ก่อนก่อนจะขึ้นรถไปก็สื่อมวลชนต่างๆก็พยายามที่จะถามไถ่เขาว่าเออเป็นยังไงจะให้สัมภาษณ์อะไรไหมอย่างว่าคนเพิ่งออกมาจากเรือนจำมาใครจะมาคุยเป็นผมผมก็ไม่คุยเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ก็โดยที่เขาไม่ได้ไม่ไม่ได้ตอบตอบคำถามสื่อมวลชนอะไรเลยก็ ยกมือไหว้แล้วก็โบกมือนะครับแล้วก็ขับรถออกไปเลย ทีนี้เรื่องเรื่องบอสทั้งทั้งทั้งสองบอสเนี่ยนี้บอสแซมกับบอสมีเนี่ยเขาออกมาแล้วก็ ผมทำลิงก์ไว้นะถ้าใครอยากดูคลิปวิดีโอจากสำนักข่าวต่างๆอะไรผมทำลิงก์มาแล้ว ข้างล่างก็ก็ลองตามลิงก์เข้าไปดูสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะแต่ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะดูกันแล้ว อันนี้โอเคเรื่องนี้ก็เขาออกมาแล้วส่วนบอสที่เหลือรวมทั้งบอสกันด้วย เขาก็สั่งฟ้องนะครับ ก็ว่ากันไปอืม คนละกี่กรรมคนละกี่อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ ว่ากันไปไอ้ตรงนั้นคือจบละเรื่องนี้คือเรื่อง บอสสองบอสออกมาวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่มาก นะครับ ที่ทำคลิปนี้ผมไม่ต้องการที่จะมามาเบลมใครหรือว่าจะมา discredit บริษัทไหน สิ่งที่ผมกำลังจะพูดผมจะพูดโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัท The Icon Group หรือว่าบริษัท ทำตลาดตรงหรือขายตรงใดๆผมไม่จะไม่เอ่ยชื่อนะแต่ผมจะพูดถึงประสบการณ์ตรงของผมที่ผมได้รับได้ได้ประสบพบเจอมา คือเมื่อ ย้อนไปประมาณสัก ราวๆสิบปี ที่ผ่านมาคือธุรกิจพวกนี้ธุรกิจลักษณะขายตรงเนี่ยมันมีมานานแล้ว ผมเคยได้ได้ได้รับการชักชวนเข้าไปจากคนคนหนึ่ง ก็เข้าไปอบรมจะเรียกว่าอบรมไหมมันเหมือนเข้าไปเป็นงานสัมมนาอะไรสักอย่างตามโรงแรมไปไปตามไปที่โรงแรมนี่เนี่ยเข้าไปก็เขาก็บอกว่าเออแต่งตัวดีๆไปเลยแต่งตัวหล่อๆไปเลยอ่าผมก็ไปตามเขาแหละเขาก็มาพูดว่ามันจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันจะทำแล้วมันจะรวยจะได้เงินเท่านั้นให้ตั้งเป้าไว้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่อ่าต่อเดือนจะเอาเท่านี้จะเอาเท่านั้นคือเขาก็จะพูดสิ่งประมาณนี้โดยที่เขาเองก็ไม่ได้พูดเรื่องสินค้าสักเท่าไหร่ พอผมเข้าไปตอนนั้นคือผมแบบพูดง่ายๆว่าไร้เดียงสานะไม่รู้เรื่องค่อนข้างที่จะ แบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอืม ก็ไปไปแบบงงๆอ่ะไปถึงเขาก็พาเข้าไปก็ไปนั่งตอนนี้ว่าผมสังเกตเห็นว่ามันจะมีคนที่นั่ง คือไปกับเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนไม่ได้นั่งกับผมจะมีคนที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นเพื่อนของเขาอีกทีหรือเป็นหัวหน้าสายอะไรของเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเขาจะมานั่งประกบผมซ้ายกับขวา ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ อ่าก็โอเคก็พูดคุยกันไปอะไรกันไปสักพักอ่าบนเวทีก็ก็เริ่มมีการเปิดวิดีโอมีอะไรฉายให้คนดูนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการคือใครทำอะไรก็ปรบมือปรบมือผมรู้สึกว่าการกระทำอะไรของคนที่ขึ้นเป็นวิทยากรบนเวทีมันก็ไม่ได้น่าที่จะต้องปรบมืออะไรเยอะขนาดนั้นนะผมไม่รู้สึกประทับใจอะไรผมก็นั่งดูเขาแต่ทุกคนปรบมือผมก็เลยอ่ะปรบก็ปรบวะก็เลยปรบมือตามเขาไปสุดท้ายท้ายสุดพอเสร็จเรียบร้อย เขาให้ผมสมัครสมาชิกโดยเสียค่าสมัครประมาณห้าร้อยบาทซึ่งผมก็เห็นว่ามันไม่ใช่เงินเยอะแยะอะไรผมก็สมัครไป ห้าร้อยบาทแล้วก็ได้บัตรอะไรสักอย่างมาบนบัตรติดหน้าติดตาผมเนี่ย มีหลังจากนั้นนะไม่ใช่วันนั้นเลยเราจะได้วันหลัง ไปรับที่ศูนย์ นั่นแหละแต่วันนั้นเนี่ยหลังจากที่สมัครไปแล้วมีชื่อมีอะไรเสร็จสรรพ เขาบอกว่า ต้องต้องเหมือนประมาณว่าถ้าต้องการที่จะมีรายได้เท่าไหร่เขาถามผมผมก็บอกว่าผมก็ตอบแบบโง่ๆไปผมก็บอกว่าเออผมอยากได้รายได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ให้มากกว่ารายได้ที่ผมทำอยู่ผมไม่อยากทำงานอีกแบบนี้ผมเหนื่อยผมอยากจะทำอะไรที่มันสร้างรายได้ที่มันเป็นเหมือนกับเป็นกอบเป็นกำอ่ะอ่าพูดง่ายๆอยากจะรวยเราพูดง่ายๆก็เข้าไปทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ลำบากไม่เดือดร้อนนะแต่อยากจะมีเงินเยอะกว่านั้นก็เลยเข้าไปปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาก็พยายามที่จะให้ผม ซื้อสินค้าในที่มันเป็นเหมือนกับเป็นเซตที่เขาจัดไว้แล้วอ่ะซึ่งถ้าเกิดซื้อตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะได้เป็น เป็น ยกระดับตัวผมขึ้นไปเป็นระดับเขาเรียกอะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้แต่มันจะเป็นระดับที่สามารถที่จะไปเอาคนมาต่อผมได้ แล้วผมก็มีคำถามมากมายผมถามไปถามไปถามมาคนที่เขาคุยกับผมรู้สึกว่าเขาเอาไม่อยู่ละผมจะไม่ยอมไม่ยอมซื้อสินค้าเขาไม่ยอมปิดปิดไอไอสินค้าเซ็ตเนี้ยซึ่งมันมันมีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะมันหลายปีแล้วเป็นสิบปีผมก็ยังไม่ยังไม่ซื้อเขาก็บอกมีบัตรมีบัตรเครดิตก็รูดได้นะ ผมก็บอกว่าเอางั้นเดี๋ยวผมเขาคิดดูก่อนเขาก็เลยคิดว่าเอาไม่อยู่แน่เขาเลยไปตามคนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าเขาน่าจะเป็นพี่เลี้ยงเขาหรือว่าเป็นหัวหน้าหัวหน้าแม่ทีมเป็นหัวหน้าขายของเขาหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะว่าผมไปครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่ไปอีกเลย คือเขาพยายามที่จะหว่านล้อมให้ผมซื้อให้ได้ผมบอกว่าผมไม่มีตังค์มันมาวันนี้เขาก็บอกว่าส่วนคนที่พาผมไปเพื่อนผมที่พาไปนี่คือเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆผมเลยนะเขาเขาอยู่ห่างๆเลยเขาให้สองคนเนี่ยมาประกบผมเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเขาทำงานกันเป็นทีมรวมทั้งเพื่อนผมด้วยซึ่ง หลังจากนั้นมาเพื่อนคนนี้ผมก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเพราะผมรู้สึกว่าเขา เขาไม่น่าทำกับผมแบบนี้ผมผู้ซึ่งไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เขาพาผมไปเหมือนเขาพาผมไปเพื่อที่จะเอาประโยชน์จากผมอะ โดยที่โดยที่ โดยที่ผมก็มารู้ทีหลังนะว่าลักษณะธุรกิจแบบนี้มันเป็นมันไม่ใช่ธุรกิจที่จะเป็นธุรกิจจริงๆได้เพราะว่าตัวสินค้ามันไม่ได้มี จุดเด่นหรือว่ามันไม่มันไม่ได้มีการที่ เรียกอะไรอะมันไม่ได้ขายตัวสินค้าตัวมันเองอะมันมันเป็นสิ่งโอเคมันเป็นสินค้าที่ใช้ ทั่วๆไปนี่แน่อ่าเป็นมีเครื่องดื่มมีอาหารเสริมนู่นนั่นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตมนุษย์ มันไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญน่ะ อืมจะเป็นยาก็ไม่ใช่จะเป็นอาหารก็ไม่เชิงอะไรพวกนี้นั่นเนี่ยเอามาให้เราก็แล้วเราต้องกินใช่ไหมพวกนี้เขาบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มันผมก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงๆหรือเปล่าถูกไหมเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำเราไปรู้จักในงานเท่านั้นเองผมตั้งคำถามไปว่าเอ้าข้อของพวกนี้ดีจริงทำไมถึงต้องมาขายแบบนี้ทำไมเราไม่เคยเห็นของแบบนี้อยู่ตามพวก ชั้นวางต่างๆในห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าชั้นนำอะไรทำไมเราไม่เคยเห็นเลย ถ้ามันดีจริงเขาก็บอกบอกว่าถ้าไปอย่างนั้นมันจะเสียค่านู่นค่านี่ค่านั่นค่านั่นค่านั่นก็บลาบลาบลาอธิบายให้ผมแล้วก็พูดถึงแผนนู่นแผนนี่คือผมยิ่งฟังแล้วผมก็งงไปหมด ยิ่งฟังแล้วผมมึนตึ๊บเลยคืออาจจะเป็นเพราะว่าผมโง่ก็ได้นี่ผมก็ยอมรับแหละเอาผมอาจจะโง่ผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือถ้าหากวันนี้ผมตกลงโอเควันนั้นถ้าผมตกลงโอเคนะผมจะต้องจ่ายประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันบาท อืมแล้วผมก็จะได้ไอ้ของไอ้ไอ้กระปุกกระปุกอะไรไอ้ไอ้พวกนั้นอ่ะอ่าผมจะได้ไอ้พวกนั้นมา นั่นแหละผมก็จะได้ของพวกนั้นมาจะได้เป็นพวกเซ็ตของสินค้าที่เขาจะให้ผมมานั่นแหละซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะกินเข้าไปหมดหรือเปล่า ตอนนี้ผมถามเขาไปบอกว่าเอาแล้วไอ้ตรงส่วนตรงนี้ผมจะได้เงินยังไงมันจะมีคือว่าถ้าเราทำยอดถ้าเราซื้อของปุ๊บเนี่ยเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องพูดง่ายๆมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นขั้นๆไปอ่ะอธิบายสั้นๆแบบภาษาชาวบ้านคือมันจะส่งต่อขึ้นไปคนข้างบนคนข้างบนซึ่งผมเข้ามาตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างเขาผมจะต้องไปหาคนมาต่ออีกผมบอกว่าผมไม่ไม่ไม่รู้จะไปชวนใครเขาบอกเอาใครก็ได้เอาพี่เอาน้องเอาเพื่อนเอาฝูงเอาใครก็ได้มา ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้าหากผมทำอย่างนั้นจริงแสดงว่า มันไม่ได้เป็นการขายสินค้าแล้วอะมันไม่ใช่ธุรกิจมันไม่ใช่การขายสินค้าด้วยด้วยตัวสินค้าของมันเองสินค้ามันอาจจะมีคุณภาพแต่มันไม่น่าจะขายตัวมันเองได้ ดูดูแล้วเขาเน้นการหาสมาชิกมากกว่าแล้วผมมองไปข้างๆโต๊ะข้างๆ เก้าอี้ข้างๆที่ถัดไปจากผมประมาณสัก สามถึงสี่ ตัวก็จะมีคนเหมือนเหมือนเป็นเหยื่อแบบผมเนี่ยซึ่งถูกเข้าไปแล้วก็จะมีพวกไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกทีมงานของเขามาลุมถึงอ่ะผมนึกสภาพมันเหมือนกับ ในแอฟริกาที่มี มีเหยื่อตัวหนึ่งอาจจะมีกวางมี อะไรสักตัวหนึ่งตัววูลบีสักตัวหนึ่งแล้วก็มีไฮยีน่ามันลุมถึงดึงฉีกเนื้อกินสดๆอ่ะโดยที่ตัววูลบียังไม่ยังไม่ทันตายอ่ะ อืม เนี่ยเนี่ยผมรู้สึกแบบนั้นผมรู้สึกว่าเขาไปไหนไม่ได้ยิ่งคนที่เป็นผู้หญิงแบบดูแล้วแบบลักษณะแบบเติมๆหน่อยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปากมีเสียงอะไรเงี้ยโดนเขากล่อมมาง่ายๆก็พูดง่ายๆกำตังมาด้วยเอาตังมาตัวเองมีบัตรเครดิตอยู่ก็รูดไปหน้าตาเฉยแต่ผมผมไม่เอาผมบอกผมไม่ผมไม่อยู่ละผมไม่สะดวกที่จะสมัครวันนี้เอ่อถ้าไม่พอใจก็ก็แล้วแต่ผมก็กลับเลยตั้งแต่วันนั้นมา อ่าผมกับเพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยผมรู้สึกว่าเขา เขาไม่ใช่เพื่อนผม เพราะถ้าเกิดเพื่อนผมเขาจะไม่ทำกับผมแบบนี้แล้วผมก็มาเรียนรู้ทีหลังคำว่า แชร์ลูกโซ่คืออะไรมันก็ตรงกับคอนเซปต์ที่ผมไม่ได้ไปเจอมาเลยคือลักษณะเน้นการ เน้นการหาสมาชิกอย่างเดียวเท่านั้นเลยไม่ได้เน้นการซื้อสินค้าไปเพื่อใช้และก็ การคืนสินค้าอะไรนโยบายการคืนสินค้าก็ไม่มีคือคือพูดง่ายๆมึงซื้อไปแล้วมึงก็เป็นเรื่องของมึงไปเออแต่ถ้าหากว่า พูดง่ายๆถ้าเกิดผมผมซื้อแล้วนะหมายความว่าผมกินไม่หมดผมก็ต้องรักษาสภาพนะคือผมต้องซื้ออีกอ่ะผมเองเนี่ยต้องซื้อด้วยเพราะถ้าเกิดผมไม่ซื้อคะแนนจากคนข้างล่างที่มาต่อผมมันก็จะมันก็จะไม่ขึ้นถึงผมไงเพราะทุกๆคนก็ต้องซื้อในเมื่อพอทุกคนซื้อซื้อซื้อยอดมันก็ขึ้นไปข้างบนข้างบนข้างบนไต่ขึ้นไปไง ประมาณนั้น แล้วถามว่านี่มันคือนี่มันคือธุรกิจเหรอหรือว่าธุรกิจ ขายตรงเหรอ ผมมองดูแล้วมันไม่มันมันไม่ได้ขายตรงคือมันเหมือนกับบังคับให้เราจะต้องซื้อหากว่าเราจะต้องการได้ส่วนแบ่งจากคนที่มาต่อเราและผมก็หยุดไม่ได้ผมก็ยังจะต้องหาคนมาต่ออยู่เรื่อยๆนะไม่ได้หมายความว่าเออผมหาไอ้นี่มาคนนึงแล้วแล้วก็หาไอ้นู่นมาคนหนึ่งสองคนจบเหรอไม่ผมต้องหาคนมาอีกต่อไปอีกขอต่อไปอีกแล้วผมต้องบริหารสองขาของผมเนี่ยมันจะมีสองฝั่งของผมเนี่ย ต่อไป ผมไม่บอกว่าเป็นแบรนด์ไหน เดี๋ยวใครจะมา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 แจ้งความจะมาฟ้องดำเนินคดีอะไรผมก็มาได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้เอ่ยชื่อแบรนด์คุณ ไม่ได้เอ่ยชื่อบริษัทคุณ บริษัททำธุรกิจแบบนี้มีตั้งเยอะตั้งแยะถูกไหม อ่าผมพูดในลักษณะของสิ่งที่ผมเจอมา คือเน้นการหาสมาชิกอย่างเดียวไม่ได้เน้นการขายสินค้า แล้วผมก็ดูแล้วว่าสินค้ามันดูมันกะโหลกกะลาดูแล้วมันไม่น่าจะมีคุณภาพจริงๆอย่างที่ราคาที่ตั้งไว้ไอ้ เม็ดอะไรก็ไม่รู้ว่าผลิตจากต้นอะไร เขียวๆอ่ะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะไอ้ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ซึ่งคล้ายๆญี่ปุ่นน่ะเอามาบดบดแล้วก็มาสกัดยังไงก็ไม่รู้แล้วก็มาอัดเป็นเม็ดแล้วก็เนี่ยเอามาให้คนกินผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมีมันมีออกฤทธิ์เชิงยาหรือว่ามันรักษาโรคหรืออะไรได้หรือเปล่าซึ่งข้างๆขวดที่ผมดูมันก็ไม่ได้มีอะไรบ่งชี้เลยว่าใช้รักษาอะไรได้ ซึ่งพูดง่ายๆมันมันก็มันก็อาจจะไม่เป็นไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์อ่ะ อืม ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาผมก็อยากจะ พูดกับพี่น้องคนไทยทุกคนที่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 ติดตามผมจากช่องนี้นะ ก็อยากจะพูดแล้วว่า คือ ทำธุรกิจแล้วรวยเร็วมีจริงผมเคยเห็นมาคนที่ทำแล้วรวยแต่ธุรกิจที่ว่ามันก็ไม่ใช่ธุรกิจแบบนี้มันก็เป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจอื่นๆทั่วไป ขายสินค้าหรือธุรกิจบริการต่างๆนั่นแหละมันก็มันมันมันเติบโตได้แล้วมันมีการซื้อซ้ำแล้วมันก็ขยายได้แล้วก็เป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจจริงๆไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ อ่าอันนั้นอ่ะ รวยเร็วมีจริงไหมมี แต่ รวยง่ายๆไม่มีไอ้รวยง่ายๆที่ผมหมายความหมายความว่าหากว่าคุณมีเงินก้อนหนึ่งคุณไม่รู้จะทำอะไรดีคุณอย่าเพิ่งทำคุณเก็บตังค์คุณไว้ก่อนเงินคุณเก็บไว้ไม่บูดหรอกไอ้ถือว่าบอกว่าโอ้โหเงินเฟ้อปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มึงไปลงทุนผิดที่มึงไปซื้อของแบบนี้มึงไปโดนแชร์ลูกโซ่หลอกเอานี่มึงถึงก็หมดตัวเลยนะ ถูกไหมครับ เออเพราะฉะนั้นถ้าอยากลงทุน หรือว่าจะทำธุรกิจอะไรศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อน นะครับจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อหลายๆคน หลายๆคนนะครับที่หมดเงินไปกับเรื่องเนี่ยไอ้เรื่องแชร์ลูกโซ่เนี่ยหมดเป็นล้านบางคนเนี่ยพูดง่ายๆบางคนอ่ะเอาเขาอาจจะมีเงินอยู่โอเคอันนั้นก็ประมาณหนึ่งเขาเสียเงินไปเงินเก่าเขาก็ยังเหลืออันนั้นก็โอเคเขายังถอนตัวทันใช่ไหมยังถอยทันแต่กับบางคนแล้ว ไม่มีเงินแต่อยากจะรวยก็โดนเขาหลอกโดนเขาเนี่ยต้มโดนเขากล่อมล้างสมองเอาจนเอาเงินของตัวเองที่มีอยู่ไม่พอไปหยิบยืมเข้ามาหยิบยืมที่ว่าไม่ได้ยืมเฉยๆยืมเพื่อนยืมฝูงนะไปกู้เข้ามาร้อยละสิบร้อยละยี่คุณคิดดูแล้วกันนะ ไปกู้เข้ามาขนาดนั้นแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อไอ้ไอ้ของสกบวยพวกนี้เอามาใช้คุณก็ไม่ได้อยากจะกินมันด้วยซ้ำแต่คุณก็ต้องซื้อไปกองไว้ที่บ้านสุดท้ายของ ไม่ทันจะหมดอายุเอาไปคืนก็ไม่ได้สุดท้ายคุณต้องแจกเขาอะแจกบ้างสุดท้ายก็ต้องเอาไปทิ้ง แค่นั้นเองเพื่อเพียงเพื่อคุณจะไปต้องไปหาคนมาต่อคนแล้วคุณก็จะต้องซื้อสินค้าไว้เพื่อรักษาสภาพเพื่อให้คุณได้เงินจากคนที่มาต่อคุณข้างล่างขึ้นมาไปทอดๆไปมันไม่มีวันจบอ่ะอืมไม่มีวันจบคุณก็ต้องทำไปเรื่อยๆไม่มีวันจบนอกจากว่าคุณเหนื่อยไม่ไหวแล้วคุณจะเลิกแล้วคุณจะออกจากวงการนี้ก็ก็เท่านั้นเองแต่เงินคุณเสียไปคุณก็ไม่ได้คืน นะครับ ไอตัวบนๆน่ะรวยแล้วแหละเออเพราะไอ้ข้างล่างมันส่งขึ้นไปจนถึงแต่กว่าคุณจะรวยได้คุณคิดดูคุณจะต้องไปหาฐานล่างอีกเท่าไหร่ ใช่ไหมหามาต่อคุณอีกเท่าไหร่อันนี้แชร์ลูกโซ่เพราะมันไม่ได้เน้นการขายสินค้าเน้นหาคนมาต่ออย่างเดียว ยังมีอีกหลายยังมีอีกหลายที่นะที่มันยังไม่ไม่ไม่เปิดเผยเพราะว่าเวลา เวลาเขียนเขียนเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเขียน เป็นข้อตกลงอ่ะต่างๆเนี่ยตอนที่สมัครเข้าไปเนี่ยเขาก็ให้อ่านให้อะไรเนี่ยคืออ่านไปแล้วคุณยิ่งงงอ่ะอ่านแผนอ่านอะไรไปอ่านไปก็ยิ่งอ่านแล้วยิ่งงงอาจจะเป็นเพราะว่าผมโง่ก็ได้คนอื่นเขาอ่านคนอื่นเขาอ่านแล้วเขาอาจจะเข้าใจได้เลยแต่ผมอ่านแล้วผมอ่านสองรอบสามรอบผมอ่านแล้วยิ่งอ่านยิ่งงง งงกับไอ้แผน อะไรของมันเนี่ยอืม คือดูมันซับซ้อนจังอ่ะ โอเคผมผมอาจจะโง่เองก็ได้แต่ที่แน่ๆคือผมไม่ยอมเสียเงินให้พวกนี้แน่ได้เงินผมไปคราวนั้นละห้าร้อยผมไม่ไปอีกแล้ว เออแล้วพอแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จบกันไปไม่มีไม่มีติดต่อกันอีกเพื่อนคนนี้ไม่ใช่เพื่อนผม อืม โอเคก็ฝากไว้แค่นี้แหละก็คือบอกลูกบอกหลานนะใครมีพี่มีน้องรวยง่ายๆไม่มีหรอก เออ แต่รวยเร็วอะมี อ่าทำธุรกิจทำอะไรแล้วร่ำรวยเร็วๆอะมีแต่ถ้ารวยง่ายๆไม่มีคือซื้อเอาเงินไปซื้อของเอาเงินไปให้เขาห้าหมื่นแสนหนึ่งแล้วคุณคิดว่าคุณจะรวยไม่มี ไอคนที่รวยนะไอคนที่รับเงินคุณไปนะไอเนี่ยรวย นะครับก็ฝากไว้ คือทุกวันนี้ มิจฉาชีพมันเยอะไอคนทำทำมาหากินไม่สุจริตทำงานทำมาหากินแบบ หลอกลวงชาวบ้านเขาอะไรพวกนี้มันเยอะนะก็ฝากไว้ครับ อ่ะอย่าไม่พูดเยอะแล้วเอาแค่นี้พอเดี๋ยว กดติดตามกันไว้นะที่ผมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับข่าวนี่แหละด้วยแล้วก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ รูปแบบการดำเนินชีวิตของผมในต่างประเทศ นะครับมาก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะ ไปทำธุระอย่างอื่นแล้วจะเข้านอน สวัสดีครับ